คือระงับไม่ใช่ว่าไล่ออกจากค่ายนะ คือให้ระงับการทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กำหนดวันไหมคะว่า
ไม่มีกำหนดครับ
จริงๆแล้ว
เพราะน้องมีอาการอาการต้องรักษาหลายๆอย่างด้วย เพราะน้อง อย่างที่อย่างที่เคยบอกไปน้องน้องมีอาการสมาธิสั้นด้วยครับ ก็ก็มีปัญหาเรื่อง เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี เขาก็ค่อนข้างที่จะแตะแตะไม่ได้ด้วย เราเราก็อยากให้เรียนรู้ว่า คือคำว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยเราไม่ได้ขายคนใดคนหนึ่ง
คนจะมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กไหมคะ
ผมว่าไม่มองว่าผมยังดูแลเขาเหมือนเดิม ถ้าจะมาว่ารังแกน่ะ ผมหาเงินให้น้องเป็นล้านแล้วนะ เตือนไปแล้วครับเตือนไปแล้วว่าถ้าหนูยังควบคุมตัวเองไม่ได้ หนูต้องไปโรงเรียนนะลูก ไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอครูบ้าง ไปเข้าสังคมที่เป็นเหมาะกับกับ วัยเขานะครับ
โตเกียวมิวสิคเขาสั่งพักงาน
ไหนบอกว่าไม่ไม่มีข่าวอะไร
สั่งพักงานคอปเตอร์เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
สักพักเออสักพัก
อ๋อ
นี้
ก็คือเมื่อวานนี้ที่ที่ทางค่ายเพลงได้ชี้แจงไปทางสื่อออนไลน์ก็คือ เนื่องด้วยมันมีปัญหาต่างๆ เรื่องของตัวน้องก็ยังไม่พร้อม หลายๆคนอาจจะมองอาจจะมองเห็นอยู่แล้วว่าน้องไม่ได้พร้อมในเรื่องของการ เข้าสังคมเท่าไหร่ ผมก็เลยโอเคประชุมในแต่ที่ประชุมว่าน้องควรจะพักในการทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่าแบบเดินทางไกลๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยชี้แจงว่าให้น้องคอปเตอร์ งดออก ออกคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตก่อน ให้เฉพาะกลุ่มปิดที่อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยนะครับวันหยุดอะไรแบบนี้ ก็ก็มีปัญหาเรื่อง เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี เขาก็ค่อนข้างที่จะแตะแตะไม่ได้ด้วย เราเราก็อยากให้เรียนรู้ว่า คือคำว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยเราไม่ได้ขายคนใดคนหนึ่ง เราขายคือขายคำว่าค่ายเพลง เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่อยากให้มองว่า ศิลปินของตัวเองเนี่ย ไปอยู่ใกล้คนนั้นคนคือไม่อยากให้ไปคนเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ผมก็เลยมองว่าให้ระงับไว้ก่อน คือระงับไม่ใช่ว่าไล่ออกจากค่ายนะ คือให้ระงับการทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะครับ
กำหนดวันไหมคะว่า
ไม่มีกำหนดครับ
จริงๆแล้ว
เพราะน้องมีอาการอาการต้องรักษาหลายๆอย่างด้วย เพราะน้อง อย่างที่อย่างที่เคยบอกไปน้องน้องมีอาการสมาธิสั้นด้วยครับ หมอก็บอกว่าต้องไปโรงเรียนเยอะๆ ต้องต้องเข้าไปคอร์สแล้วก็เข้ากับ ต้องไปหัดอยู่โรงเรียนหัดตาม คือมันต้องอยู่สังคมที่เขาควรจะอยู่ นะครับ น้องเขาน่าจะโอเค น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าน้องเขาก็ชอบไปโรงเรียนอยู่แล้ว แต่เขาชอบร้องเพลงด้วย ก็อาจจะไม่ได้ไปงานรายได้อาจจะ ไม่ได้ตามที่เคยได้ แต่ว่าน้องเขายังมากลุ่มปิดอยู่ เอฟ ซี เขาก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิม หลายๆคนอาจจะมองว่าคอปเตอร์มีปัญหากับเพื่อนๆร่วมงาน มีไหมตามภาษาเด็กก็ต้องมีอยู่แล้ว เด็กแกล้งกันเด็กคือเด็ก สิบสาม ปีอะครับทุกคนเด็ก สิบสาม ปี สิบสี่ ปี ยังวิ่งเล่นอยู่สมัยเราเป็นเด็กเนาะเพราะแล้วมันจะมีทุกวันอยู่แล้วในการทะเลาะกัน แต่ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเกลียดกัน แต่ที่เราที่ปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจาก เด็กยังควบคุมตัวเองยังไม่ได้ แล้วทางค่ายเราก็ควบคุมแล้วมัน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 ไม่อยู่ในตามกรอบที่เราควบคุม แล้วเกิดปัญหาต่อเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คนจะมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กไหมคะ
ผมว่าไม่มองว่าผมยังดูแลเขาเหมือนเดิม ดูแลการเรียนเหมือนเดิม เพราะโรงเรียนที่เราเขาอยู่ผมเป็นคนพาเขาไปสมัครเป็นคนแนะนำให้เขาไป แล้วก็ อ่าเรื่องเอ่อที่อยู่ที่พักอาศัยอะไรเงี้ยห้องเขายังอยู่ที่เดิมในในในตึกของค่ายเพลงครับ แล้วก็การออกเพลงออกซิงเกิลเรายังมีเหมือนเดิมครับแค่งดให้น้องไปทัวร์คอนเสิร์ตเพราะว่าทัวร์คอนเสิร์ตมันต้องมีการไปเจอเพื่อนร่วมงานในการตื่นนอนในการเดินทางในการทานข้าวในการอาบน้ำซึ่งตรงนี้เราดูแลให้ไม่ไม่ทั่วถึงเพราะศิลปินเรามันเยอะมากครับตอนนี้
มันสะสมมานานแค่ไหนครับบิ๊กทำไมถึงตัดสินใจที่แบบจะออกมาประกาศ
คือน้องก็เป็นมาตลอดนะน้องมาอยู่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่วงเดิมแล้วแล้วย้ายมาอยู่กับกับค่ายเพลงน้องเป็นมาโดยตลอดแต่ดีบ้างอ่าแย่ลงบ้างตามภาษาเด็กเนาะเราก็จะควบคุมให้ได้แต่ว่าครั้งนี้มันไม่ได้เป็นเพราะว่าอาจจะมีคลิปคลิปหนึ่งในในในโซเชียลที่แบบเหมือนมีการเล่นน้ำกันแล้วแบบกดกันในน้ำอะไรเงี้ยคือไม่เกี่ยวกับคลิปนั้นด้วยแต่มันสะสมเราเราพิจารณามาเรื่อยๆนะครับเตือนไปแล้วครับเตือนไปแล้วว่าถ้าหนูยังควบคุมตัวเองไม่ได้หนูต้องไปโรงเรียนนะลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอครูบ้างไปเข้าสังคมที่เป็นเหมาะกับกับวัยเขานะครับ
แล้วมีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้ปกครองน้องไหมคะ
แจ้งไปแล้วครับเมื่อวานนี้ก็แจ้งไปเลยว่าแจ้งก่อนที่จะโพสต์ครับ
ทางพ่อแม่เขาว่ายังไงบ้าง
คุณย่าเขาเป็นผู้ปกครองเนาะ
อ่า
ย่าเขาก็รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามครับแต่ เอฟ ซี เขาก็น่าจะไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ก็ เอฟ ซี ประมาณว่าถ้าน้องคอปเตอร์ไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตก็คงไม่ได้ก็คงไม่ได้ไปดูแล้วอืมก็เราก็บอกว่าโอเคครับขอบคุณแล้วก็ยินดีเพราะว่า เอฟ ซี ของคอปเตอร์น่ะเขาก็ดีอยู่นะแต่ผมอยากให้มองให้มองว่าเราเราติดตามน้องเราอย่าเป็นพ่อแม่รังแกฉันอวยจนเกินไปชมจนเกินไปในสิ่งที่น้องผิดพลาดมันก็มีเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมไม่ได้มีปัญหากับ เอฟ ซี เลยผมแค่ช่วยน้องให้ดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะถึงน้องไปตอนเนี้ยน้องก็จะดราม่าทุกๆวันเพราะกล้องมันเยอะเพื่อนๆเขาถ่ายคลิปอยู่มันห้ามไม่ได้ที่เขาจะห้ามไลฟ์สดห้ามคนนี้ไลฟ์สดนะห้ามคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมมันห้ามไม่ได้เพราะเราอยู่กับโลกโซเชียลครับก็ผมถือว่าค่ายเพลงช่วยให้น้องได้ดีขึ้นในเรื่องของพฤติกรรมที่น้องเป็นอยู่ไปอยู่ห่างออกจากกล้องก่อนไหมห่างออกจากสิ่งตรงนี้ก่อนเผื่อจะกลับมาแล้วมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับการทำขึ้นมาการชี้แจงนี่คือเป็นการดูแลน้องไม่ใช่เป็นการขับไสไล่ส่งเป็นการดูแลให้น้องดีขึ้นครับถ้าจะมาว่ารังแกน่ะผมหาเงินให้น้องเป็นล้านแล้วนะแล้วแล้วเงินที่น้องถ้า เอฟ ซี จะไม่ชอบบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยเงินที่อยู่เงินที่ผมหาให้น้องอ่ะที่น้องอายุสิบสาม สิบสี่ขวบมีเงินเป็นถ้ามูลค่ามันเป็นล้านแล้วที่น้องหามาอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่าถึงน้องหยุดทำงานสักเดือนสองเดือนก็คงไม่ลำบากเพราะเงินเก็บน้องก็ค่อนข้างเยอะอ่าเยอะกว่า เอฟ ซี ที่เอาให้ด้วยผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะแล้วให้เป็นห่วงตัวเองก่อนเป็นห่วงเจ้าของก่อนอันดับแรกแล้วศิลปินจังมากันเพราะว่าน้องอยู่ในความดูแลของค่ายอืม
แล้วอย่างนี้จะมีเกณฑ์วัดไงคะว่าเออถ้าน้องดีขึ้นประมาณนี้จะพาน้องกลับมาอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
แบบ
อ๋อ
เออ
ผมว่าให้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะน้องไม่ได้ไม่ได้ออกไปเลย น้องยังเข้ามาคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งทุกสัปดาห์อยู่ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งต้องเจอน้องเหมือนเดิม และน้องจะต้องต้องมาซ้อมที่ออฟฟิศเหมือนเดิมเพราะแล้วเราจะเจอน้องเหมือนเดิม เพียงแค่น้องงดออกการเดินทางทางไกลๆอย่างนี้นะครับ
แล้วเรื่องการทำเพลงอะคะยังทำให้เหมือนเดิมไหม
ทำครับอัดไปแล้วด้วย
ของน้องนะคะ
ครับรอรอคิวถ่าย เอ็ม วี ครับ
คืออายุสิบสามยังเด็กไปทำไมเราถึงเอาเอาน้องเอาสิบสามมามารับงานมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ก็คือเบื้องต้นน่ะ น้องอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว น้องอยู่ค่ายตั้งแต่ค่ายยังไม่ได้ออกรับงานด้วยซ้ำเพราะแล้วมันก็มี เอฟ ซี ของน้องด้วยที่อยากที่อยาก support น้องอยากดูน้อง ก็เลยต้องเอาน้องไปด้วย อ่า ครับ ก็มีคนเรียกร้องเยอะเจ้าภาพอะไรก็เรียกร้องอยู่ แต่แต่ณเวลานี้ก็คือจะต้องแจ้งว่าคอปเตอร์ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตด้วย ครับ ต้องชี้แจงเลยครับ